เดี๋ยวเวลาบินทำตามฟังที่พี่บอกอย่างเดียวยังไม่ต้องไปมองอะไรมาก ก็พยายามสังเกตเครื่องบินอย่างเดียว พยายามดูว่าลักษณะเครื่องบินเป็นยังไง เวลาเครื่องบินมันจะเลี้ยว มันจะบินตรงไปใช่ป่ะพอตรงปุ๊บพี่จะบอกให้ดีดซ้าย เองก็ดีดซ้ายไปอย่างนี้เครื่องบินมันจะเอียง เราให้เครื่องบินเอียงประมาณเนี้ยพอเอียงประมาณนี้ปุ๊บเราก็ดึง up เข้ามา ดึง up up ปั๊บ up มันก็จะเอียงเลี้ยวมาแบบเอียง เดี๋ยวกลับมาเราเอียงเอียงแต่มันยังเอียงอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ก็จะบอกให้คืนขวาเองก็ดีดขวาทิ้งมันก็จะตรงอยู่แค่นี้ เอาตรงแค่นี้ไม่เอาไม่ต้องไปเกิน ก็จะมีเอียงซ้าย up ดึงขึ้นมาขึ้นขวาแค่นี้ซ้าย up ขวาแค่นั้นเอง เดี๋ยวฟังตามที่พี่บอกพี่จะบอกให้ซ้ายซ้าย up up ขวาขวาอยู่แค่นี้ ไอ้ฝั่งคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันเองแค่คุมตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้พี่เร่งไว้แล้วแค่ไหนแค่นั้นอ่าลองจับรีโมทก่อนไม่ต้องเร่งเลยนะ อ่าพี่จะให้เองดีดซ้าย ใช้ดีดอย่างเดียวใช้ดีดไม่ต้องไปดีดกระแทกอย่างนั้นค่อยๆดีดให้มันอย่างเงี้ย ดีดนิ่มๆไม่ต้องไปกระแทกปึ้งแรงเพราะไม่งั้นมันจะกระปึก เวลาเรา up อ่าเราก็ up up ก็ดึงนิดหน่อยพออย่างเงี้ยพอ อ่าใช้ดีดนิ่มๆมาโอเคทำไมนะซ้าย up ขวา ซ้าย ซ้าย up ขวาอ่าอยู่อย่างนี้แหละประมาณนี้แหละที่พี่จะให้ทำอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นแล้วก่อน ต้องไปดูลำอื่นนะดูของเราอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ฝั่งนี้ เครื่องบินเราจะบินประมาณนี้แล้วก็เลี้ยวหัวกลับ up up ประมาณคืนขวาแล้วก็ปล่อยมันตรงไปก่อน พอมันตรงเราก็ปล่อยไปก่อน อ่าพอมาถึงตรงนี้พวกพี่ก็จะบอกให้ซ้ายเองก็เอียงซ้ายแล้ว up up ก็มันก็เลี้ยวกลับคืนมาแล้วคืนขวา แล้วก็ปล่อยลำตรงไปก่อนยังไม่ต้องไปทำอะไรมันอย่างเงี้ย ปล่อยไปก่อนนะยังไม่ต้องทำอะไรนะ อ่าเริ่มจากนี้นะซ้าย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  up up เรื่อยๆ up เรื่อยๆจนกว่าจะกลับมา up เรื่อยๆโอเค up เรื่อยๆซ้ายนิดนึงซ้ายดี ซ้าย up up เออเออเดี๋ยวเอาใหม่ บางทีเราไปดันค้างพอค้างปุ๊บมันก็จะบินอยู่ตรง ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นอะไรล้ำหรอก แต่จับพยายามคุมคุมรีโมทให้เป็นอย่างนั้น ครับเป็น เอาใหม่ คอยมองสังเกตลำเราไม่เลย ปล่อยให้เขา ต้องไม่ทางไว้ ว่า